สวัสดีครับ คลิปนี้มาเจอกันนะครับ ก่อนเกมที่เราจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในคืนวันพุธนะฮะเกมนี้ก็เตะดึกหน่อยนะครับ นอนดึกกันอีกแล้วนะฮะในเวลา 2:30 นะครับ หรือว่าจะใช้วิธีตั้งปลุกขึ้นมาดูก็ได้นะครับ ก็จะได้เชียร์กันนะครับ เล่นในบ้านที่สเปอร์สเตเดียมนะฮะ เราจะพิสูจน์คำว่ามือปราบแมนเชสเตอร์นะครับคำนี้เนี่ยมันจะเป็นจริงแบบ 100% หรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับนัดนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ชนะรวดมาแล้วนะฮะทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาที่ว่าแบบไปกลับเลยในลีกด้วยในคาราบาวคัพด้วยนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เราก็เคยชนะได้แล้วมาดูว่านัดนี้จะทำได้แบบเบ็ดเสร็จหรือเปล่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับนี่ครับ ปิ้งหายตัวมาแบบนี้เลยนะฮะนี่คือเสื้อยืดเปล่านะครับนี่อันนี้ทางขวามือของผมนะครับเป็นคอ V นะฮะสีเทาแบบนี้ก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นคอกลมสีขาวแบบนี้ก็มีให้เลือกกันทั้งคอกลมคอ V นะครับแขนสั้นเริ่มต้นที่100 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผ้ายืดใส่นุ่มใส่สบายนะครับแล้วก็เรียกว่า หลังจากที่ซักมาแล้วเนี่ยสลัดตากแล้วใส่ได้เลยนะครับเรียกว่าไม่ต้องรีดนะฮะก็ถือว่าเป็นเสื้อที่รองรับกับทุกโอกาสนะครับใส่เป็นตัวข้างในแล้วแจ็คเก็ตทับอีกทีนึงเนี่ยก็เท่เหมือนกันนะครับฝากไว้ด้วยเริ่มต้นที่100 บาทเท่านั้นเองนะครับขอบคุณมากๆนะฮะที่ออเดอร์ก็เรียกว่ามาเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับล่าสุดนี้ก็มีอีกล็อตหนึ่งขอบคุณมากๆเลยนะฮะขอบคุณมากๆครับที่อุดหนุนกันเข้ามานะครับการอุดหนุนก็ง่ายๆครับคลิกที่ลิงก์นะฮะที่ผมปักลิงก์เอาไว้ตรงคำบรรยายคลิปนะครับเท่านั้นนะฮะเฉพาะในช่องของผมนี้นะครับก็จะเป็นการสนับสนุนช่อง Offside ไปด้วยในตัวนั่นเองนะครับขอบคุณมากๆเลยกดเข้าไปเลือกสีเลือกไซส์ได้เลยนะครับมีหลากหลายมากๆนะครับรวมไปถึงกางเกงขาสามส่วน Blue Night ด้วยนะครับใส่กับเสื้อยืดยืดเปล่าเนี่ยก็สวยงามเท่ในทุกโอกาสนะครับในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะฮะไม่อยากจะใส่กางเกงยีนหรือว่าใส่ขายาวนะครับมันอาจจะร้อนอับลมนะฮะก็ใส่ขาสามส่วนนะครับยาวถึงหัวเข่าประมาณนี้นะครับรับรองว่าเท่นะครับในทุกๆโอกาสนะครับเป็นชุดลำลองง่ายๆของคุณผู้ชายนะครับใส่ไปไหนก็ได้นะฮะไปชิลกับเพื่อนนะครับไปเที่ยวทะเลนะฮะในช่วงนี้นะครับคุณจะเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนที่ไหนก็อย่าลืมติดเอาเสื้อยืดเปล่ากับกางเกง Blue Night เอาไปด้วยกันแล้วกันครับว่ากันต่อถึงเกมนี้นะครับว่ามีความพร้อมยังไงกันบ้างนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อคืนนี้ก็เพิ่งจะแพ้ให้กับลิเวอร์พูลคาบ้าน 0-2 นะครับตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 4 นะ 26 นัดมี 44 แต้มในขณะที่สเปอร์นะครับผ่านวันเสาร์มาเนี่ยก็บุกชนะอิปสวิชได้ 4-1 นะครับก็อยู่อันดับที่ 12 26 นัดมี 33 คะแนนนะฮะสำหรับความพร้อมนะครับของสเปอร์เนี่ยก็อย่างที่เห็นว่ามีนักเตะกลับมาเป็นแกนหลักแล้วเนี่ยทำให้ผลงานดีขึ้นทันตาเลยนะครับโดยเฉพาะในเกมลีกนั้นก็ชนะ 3 นัดติดต่อกันแล้ว เกมรุกก็ดูจะไหลลื่นดีนะครับซอนฮึงมินเบรนแนนจอห์นสันก็มีแอสซิสต์มีประตูกันนะครับรวมถึงคูลูเซฟสกี้ก็ยังเป็นตัวขับเคลื่อนเกมรุกอยู่นะฮะแต่ว่าคนที่ยังไม่สามารถจะกลับมาได้ก็รายชื่อเดิมๆนะครับดรากูชินที่ปิดเทอมนะครับริชาริสันโรเมโรฟานเดอร์เฟนยังไม่ทันในเกมนี้นะครับรวมถึงโซลันกี้ด้วยในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเกมที่เมื่อคืนนี้แพ้ให้กับลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต้องบอกว่าพวกเขามีนักเตะหน้าใหม่ที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะโอมามามูชเนี่ยที่ทำให้มิติการเล่นเกมรุกของแมนซิตี้เนี่ยผมว่าเปลี่ยนไป นะครับเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับคือ ลงมาเล่นเนี่ยในแทนที่ตำแหน่งของเออร์ลิงฮาแลนด์แต่ว่าทั้งสองคนนี้สไตล์ไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงนะครับเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยมีอาการบาดเจ็บหัวเข่านะครับก็ไม่ได้ลงเมื่อคืนนี้แต่ว่าก็ต้องรอทดสอบความฟิตนะครับว่าจะทันเกมกับสเปอร์หรือเปล่าถ้าไม่ได้ลงเนี่ยก็คงจะต้องใช้โอมามามูช โดกูนะครับรวมถึงซาวินโญเล่นในแดนหน้าต่อไปรวมถึง ตัวสนับสนุนที่ดีอย่างโฟเดนด้วยนะครับเควินเดอบรอยเมื่อคืนนี้ก็ได้ลงด้วยแต่ว่าไม่มีบทบาทในเกมรุกมากเท่าไหร่นะครับส่วนคนอื่นนะฮะโรดี้นี่เจ็บยาวแน่นอนนะครับสโตนก็ยังเจ็บอยู่นะฮะ การจัดทัพของสเปอร์นะครับผมมองว่าก็อาจจะเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆเพราะว่า เพิ่งลงเล่นเมื่อวันเสาร์มานะครับก็คงจะต้องมีการปรับบ้างเหมือนกันนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยก็วิคาริโอแบ็คขวาเปโดปอโรน่าจะคืนทัพเพราะว่าแบ็คซ้ายเนี่ยน่าจะโยกเชสเปนกลับไปเล่นตรงนั้นอูโดกี้เนี่ยไม่น่าจะพร้อมเล่น2นัดใน4วันนะครับเพราะว่าเพิ่งหายเจ็บกลับมาคิดว่าน่าจะถูกพักนะในความรู้สึกผมนะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์เนี่ยนะฮะ ก็ต้องมาวัดกันว่าจะใช้ใครจะใช้เบนเดวิสหรืออาชีเกรมาจับคู่กับเควินดันโซนะครับซึ่งผมมองว่าเบนเดวิสน่าจะมีความเก๋าประสบการณ์มากกว่าก็อาจจะถูกเปลี่ยนลงมาเล่นในเกมนี้นะครับในขณะที่แดนกลางเนี่ยดูดีอยู่แล้วนะครับเบนทันกูเบิร์กวาวนะฮะที่ประสานงานกันนะครับแต่ว่าอีกคนนึงเนี่ยผมมองว่าเจมส์เมดิสันน่าจะ มีการออกสตาร์ทเป็น11ตัวแรกในเกมนี้นะครับ โดยที่ลงมาแทนเบรนแดนจอห์นสันที่ยิง2ประตูจากนัดที่แล้วเพราะอะไรเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะ มีการเลือกเอาเจมส์เมดิสันมาบดบี้มาใช้พลังงานในแดนกลางมากกว่านะครับเพราะว่าเบรนแดนจอห์นสันเองเนี่ยเขาก็ เอาจริงๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นประเภทที่แบบรอเข้า tap in นะครับแต่ว่าเกมนี้มันสมควรที่จะแบบว่าให้ทุกๆคนเนี่ยมีส่วนร่วมกับเกมผมมองว่าเบรนแดนจอห์นสันอาจจะไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมมากเท่าไหร่แต่ว่าในจังหวะทีเด็ดทีขาดเนี่ยเขามีประโยชน์ตรงนั้นแต่ผมคิดว่าน่าจะถูกเก็บเอาไว้เป็นโจ๊กเกอร์เป็นตัวทีเด็ดในช่วงครึ่งหลังมากกว่านะครับในเกมที่ต้องสู้ต้องบดบี้ด้วยพลังงานอย่างหนักหน่วงแบบนี้นะครับก็เลยคิดว่าน่าจะถูกพัก เป็นสำรองเอาไว้เป็นตัวทีเด็ดมากกว่าแดนน่าก็เลยจะเป็นคูลูเซฟสกี้มาติเซลแล้วก็ซอนฮึงมินนะครับ แต่ผมก็แอบคิดนะถ้าเกิดว่าลองเอาเบรนแนนจอห์นสันไปยืนหน้าเป้าซะเลยเพราะว่า tap in ดีเข้าชาร์จดี ถ้าอย่างเงี้ยเล่นหน้าเป้าไปเลยซะดีไหมนะครับแล้วพักมาติสเตลที่ดูเหมือนว่า จะเก็บบอลไม่ค่อยได้ในเกมที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะอันนี้ผมก็ได้คิดได้แต่คิดคนเดียวนะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงแม้ว่าสมมุตินะเอาแบบสมมุติว่าถ้าฮาแลนด์ลงไม่ได้เนี่ยผมก็ยังมองว่าน่ากลัวอยู่ดีอะเพราะว่าคนอื่นๆมีพลังงานที่ล้นเหลืออยู่แล้วเล่น ไปกับบอลได้ดีกันทุกคนนะครับแต่ว่าในเรื่องของการประสานงานอาจจะ มันอาจจะยังต้องเรียนรู้กันนะครับเพราะว่าโอมามามุชเนี่ยก็เป็นผู้มาใหม่แต่ผู้มาใหม่ก็ทำแฮตทริกไปได้แล้วนะครับอันนี้มันคือความน่ากลัวของแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่แล้วคือทุกคนทำเกมรุกมีสัญชาตญาณในการเล่นเกมรุกกันทุกคนอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับสเปอร์ รู้วิธีการจัดการกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไหมรู้อยู่แล้วนะครับเพราะว่านัดแรกที่บุกไปชนะได้ 4-0 ถึงถิ่นอิติฮัดเนี่ยมันก็เป็นการบอกอยู่แล้วว่าสเปอร์ก็มีคู่มืออยู่เหมือนกันแต่ จะทำได้สม่ำเสมอเหมือนกับครั้งที่แล้วที่เคยทำได้หรือเปล่าอันนี้คือคำถามมากกว่านะครับ คีย์สำคัญอยู่ที่เกมรับนะฮะจะสอดซ้อนได้ดีแล้วเปลี่ยนจากรับเป็นรุกได้เร็วหรือเปล่านะครับเหมือนอย่างที่เคยทำเอาไว้ได้เนี่ยนะฮะโครงสร้างของการโต้กลับเนี่ยมันมีอยู่แล้วล่ะตอนนี้มีทั้งคูลูเซฟสกี้มีเจมส์แมดิสัน ที่กลับมาแล้วนะครับแล้วก็ยังมีซอนเนอร์มินที่ก็ยังอันตรายอยู่ในแดนหน้าทุกคนก็ต้องแบบระวังเกรงกลัวนะฮะ แมนซิตี้เองก็คงจะต้องระแวดระวังแม้ว่าจะต้องดันขึ้นสูงมาเล่นเกมบุกใส่เราก็ตามนะครับ เขาเป็นทีมเยือนแต่ว่าเขาก็จะบุกตามสไตล์อยู่แล้วล่ะนะครับเพราะนั้นมันก็น่าจะเป็นเกมที่เปิดแลกกันค่อนข้างมากนะครับค่อนข้าง ดุเดือดแบบว่าใครดีใครอยู่อย่างนั้นเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสวนแม่นแค่ไหนนะฮะแล้วเกมรับเราอ่ะจะตื้อไว้ได้นานแค่ไหนเพราะว่าที่ผ่านมามันมีจุดอ่อนในเรื่องของการตั้งสติเริ่มต้นเกมอ่ะเราจะเสียสมาธิตลอดนะครับเหมือนกับว่าโดนฉกฉวยโอกาสในตอนนี้ยังเมาหมัดอยู่ลงสนามมายังไม่ค่อยตื่นดีเท่าไหร่นะครับ แมนซิตี้เนี่ย มักจะเป็นพวกเป็นประเภทที่แบบว่าฉวยโอกาสโจมตีแบบ เอาให้ไม่ให้คู่ต่อสู้หายใจ นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะฮะเล่นเกมรุกดุดัน มาเป็นระลอกระลอกเลยนะฮะ ขึ้นอยู่กับว่าสเปอร์จะเอาตัวรอดได้ตั้งแต่ต้นเกม ได้หรือไม่นะครับถ้ายังยื้อไว้ได้เนี่ยก็ยังมีลุ้นแต่ถ้าเสียเร็วเมื่อไหร่เนี่ยผมว่า ฤดูกาลนี้เนี่ยสเปอร์ comeback โอกาส comeback น้อยมากๆนะครับไม่ค่อยจะมีอ่ะแบบว่ากลับมาได้กลับมาคว้า3แต้มได้ไม่ค่อยมีในฤดูกาลนี้นะครับแม้ว่าในช่วงหลังแมนซิตี้ดูเหมือนจะเป๋ดูเหมือนนะดูเหมือนแพ้เรอัลมาดริดแพ้ลิเวอร์พูลแต่ว่ามันก็ระดับ top ไงแต่ว่าการมาเจอกับสเปอร์ในระยะที่เริ่มเพิ่งฟื้นกลับมา เพิ่งฟื้นไข้แบบนี้นะครับมันก็ อดที่จะเป็นห่วงสเปอร์ไม่ได้แม้ว่าสเปอร์เองก็จะเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ตลอดในช่วงหลังนะครับ ในเกมของคาราบาวครับเราก็ชนะนะครับแล้วก็เกมลีกที่เราไปเยือนเราก็ชนะได้ มันก็จริงแต่ว่า อย่างที่ผมบอกอะว่ามันจะทำได้ไปถึงมาตรฐานตรงนั้นได้อีกทีหรือเปล่ามันขึ้นอยู่กับวิธีการเล่นในเกมนี้เลยผมไม่ได้ห่วงว่าคู่เซนเตอร์เราจะเป็นใครเพราะว่าในเกมที่เราบุกไปชนะ 4-0 ถึงถิ่นของแมนซิตี้เนี่ยวันนั้น กองหลังเราก็ไม่ใช่ระดับท็อปไม่ใช่ตัวจริงนะครับเกมนั้นเนี่ย เราก็ เรียกว่า ใช้ผู้เล่นสำรองนะครับในแนวรับเหมือนกันนะฮะในแนวรับเหมือนกันวันนั้นเนี่ย อาชีเกลนะครับ โทษ ทางด้านของดากูชินกับเบนเดวิสนะครับที่เป็นคู่เซนเตอร์คู่กันนะฮะก็ไม่ได้เป็นคู่เซนเตอร์ตัวจริงนะครับแต่ว่าก็บุกไปชนะได้ถึง 4-0 เนี่ยมันขึ้นอยู่กับวิธีการเพราะนั้นแล้วนะฮะในเกมนี้เนี่ย ทำยังไงสอดซ้อนนะครับจัดการความสำคัญของซาวินโย ของโอมามามูสให้ดีรวมถึงโดกูนี่ก็อันตรายนะครับมากันโอ้โหทุกที่ทุกทางแล้วยังจะมีพวกเดบรอยหรือว่าโฟเดนให้เลือกใช้อีกนะครับอันนี้มีพิษสงรอบตัวอยู่แล้วเราไม่เคยที่จะประมาทตรงนี้แน่นอนนะครับแล้วเลือกวางบอลแม่นๆไปพักที่ใครพักที่คูลูเซฟสกี้ใครจะเป็นตัวสอดขึ้นไปยิงประตูช่วยเหลือกับ มาติสเตลนะฮะจะเป็นซอนเนอร์มินหรือว่าเจมส์เมดิสันก็ว่ากันไปอันนี้นะครับน่าจะเป็นสิ่งที่จะมาตอบโจทย์ในเกมนี้มากกว่าว่าแท็กติกของนายแอนเนี่ย ดีขนาดไหนเป็นของแท้หรือเปล่าเป็นมือปราบแมนเชสเตอร์ได้จริงๆหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ตี 2:30ของวัน คืนวันพุธนะฮะต่อเช้าด้วยพฤหัสเนี่ยนะครับก็มาลุ้นกันนะครับเราเล่นในบ้านนะฮะผมมองว่าน่าจะเสมอกัน ไป 2-2 นะครับ เกมนี้ก็ ขอมีแต้มแหละนะอย่างน้อยเพื่อนๆคิดเห็นว่าไงก็พูดคุยกันเข้ามาได้นะครับ มาดูคอมเมนต์กันหน่อยนะครับจากเกมที่เราชนะอิปสวิชได้4-1เพื่อนๆคิดเห็นยังไงบ้างคุณประจำบอกว่าไก่เรากลัวเรือใบซะที่ไหนก็มาดีครับนี่แหละในเกมนี้แหละนะครับเดี๋ยวได้ลุ้นกันนะครับคืนวันพุธ ตี 2:30คุณณัฐพงศ์ครับบอกว่าล้างแค้นได้สำเร็จเยี่ยมครับก็ ชนะได้ใสๆครับนะฮะคุณ FGFG บอกว่าถอนแค้นสักทียังมีให้ลุ้นอีกหลายเกมหนีจากแดนใต้ให้ได้ก่อนตอนนี้นะครับเกมนี้ก็ถือว่าเจอกระดูกชิ้นโตเหมือนกันกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่เราก็หวังว่าด้วยโปรแกรมการเล่นที่หนักหน่วงในช่วงนี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยพวกเขาอาจจะเร่งไม่ขึ้นนะครับพวกเขาอาจจะเร่งไม่ขึ้น คุณอัธพลนะครับบอกว่าต้องรวดเร็วกว่านี้รายงานหลังเกมเนี่ยอย่างน้อย ผ่านจบเกมสักครึ่งชั่วโมงโอ้โหอันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆเป็นข้อจำกัดของผมเลยจริงๆนะครับในเรื่องของความรวดเร็วหลังเกมขนาดนั้นนะฮะขออภัยครับขออภัย คุณพุทุชนคอยบอกว่าเราเป็นไก่ เช้าไม่ขันขยันขี้รถเรือ <laughs> เดี๋ยวได้พิสูจน์กันคุณคำคมวรวิทย์บอกว่าถ้าลูกมงตีเสมอ 2-2 ไม่ล้ำหน้ายุ่งแน่ๆใช่ใช่ใช่คือตอนนั้นเนี่ยที่ผมดูถ่ายทอดสดเนี่ยเห็นประตูที่ถูกมงเข้าไปแล้วโอ้โหเซ็งเลยตอนนั้นเรานำ 2-0 แต่จะโดน 2-2 ดีที่ว่าโดน VAR ดึงกลับนะฮะไม่งั้นนี่งานงอกเลยจริงๆนะครับ คุณอภิชาบอกว่ายิงไม่ถึง4เมตรไม่เคยอุ่นใจขนาดยิง3ยังโดน 3-6 เลยด้วยประการนี้ต้องยิง4เมตรเป็นอย่างต่ำทุกเกม <laughs> เป็นภาระกองหน้าจริงๆนะครับคุณซาดาบอกว่านัดนี้สเปอร์ทีมรักชนะยอดเยี่ยมมากค่ะ นะครับก็ชื่นชมทุกคนนะครับมีหัวจิตหัวใจที่ยอดเยี่ยมคุณพุทธิพัฒน์บอกว่าผมมองว่าวิธีเล่นแบบนี้โยนภาระให้กองหลังมากผมยังไม่เห็นการเล่นเป็นระบบหรือต่อบอลขึ้นไปแดนหน้าอย่างไรมีแต่ความสามารถเฉพาะตัวของซอนเมดิสันคูลูลูกเสียประตูยังพอเข้าใจได้ว่าแดนโซ่ถูกทำฟาวล์ล้มจ้ำเบ้าอยู่การตัดสินกรรมการเอื้อเจ้าบ้านแต่สเปอร์ต่อบอลไม่ขึ้นต้องส่งกลับหลังตลอดทำให้ทำงานหนักมากกองหลังน่าเป็นห่วงถ้าต้องเล่นแบบสวนกลับแบบนี้เจอทีมใหญ่เราอาจจะสวนไม่ได้เอานายแอนอยู่กับทีมมานานแล้วน่าจะวางระบบให้ทีมมี DNA เป็นการเฉพาะตัวได้แล้วไหมครับซอนพอเปิดให้จอห์นสันยิงได้2ประตูแล้วก็พยายามยิงเองแต่บี้ตะบันยิงแหลกทั้งที่โดนขวางไม่รู้ทำไมอยู่ๆซอนก็ อยากยิงขึ้นมาเฉยๆทั้งที่ซอนทำเกมเปิดให้ลูกทำประตูได้ดีและน่าชื่นชมอยู่แล้วยินดีกับสเปอร์หวังว่าจะพัฒนาขึ้น นะฮะ ในเรื่องของ ซอนนึงมินนะครับในเรื่องของซอนนึงมินเนี่ยผมก็มองว่า มันก็เป็นตามจังหวะเกมนั่นแหละนะครับคือจ่ายได้แล้วนะฮะจ่ายได้แล้วทีมนำอยู่นะฮะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนว่างหรือไม่ว่างในจังหวะที่ กระชากเข้าไปแล้วต้องเจอกับใครดวลกับใครนะครับมีช่องก็อยากจะยิงนั่นแหละนะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันก็เป็นเครื่องหมายการค้าอย่างหนึ่งของซอนฮึงมินด้วยเหมือนกันนะครับผมก็เห็นแล้วว่ามันน่ายิงบางจังหวะเนี่ยมันน่ายิงจริงนะครับแต่ว่า ทำไงได้อิปสวิชเขาป้องกันดีมันก็บล็อกได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับในเรื่องของ การต่อบอล หรือการเล่นเป็นระบบผมว่า มันก็ต้องเล่นลักษณะนี้แหละเพราะว่าเจออิปสวิชเนี่ยบทบี้หนักนะครับเจออิปสวิชเนี่ยเล่นในบ้านเขาสู้อยู่แล้วเพราะว่าเขาอยากหนีตกชั้นคือเขาโอกาสพวกเขายังมีโอกาสรอดนะครับอยู่อันดับ18นะตอนนั้นนะแล้วก็ ยังมีโอกาสที่แบบจะทำแต้มแล้วก็หนีโซนสีแดงได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใส่เต็มอ่ะเพราะนั้นในเกมอึดอัดแบบนี้กับการเล่นวิธีเนี้ยผมว่า ดูดีแล้วนะดูดีแล้วนะครับในความรู้สึกผมนะครับ คุณออสซี่บอกว่าส่วนตัวรูปเกมไม่ค่อยดีแต่จังหวะจบสกอร์ดีครับเนี่ยแหละฮะคือมันไม่จำเป็นจะต้อง ดีไปทุกอย่างนะครับเป็นเกมยากๆที่เราผ่านมาได้คือนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการนะครับเพราะว่าเราก็เห็นอยู่แล้วว่ามันลำบากจริงๆนะครับในการสู้กับเกมที่ยากแบบนี้คุณบี้ย่างบอกว่าลูก3ต้องยกให้แมดิสันใช่ครับพาบอลหนีตัวประกบไปแล้วก็จ่ายคืนให้เชสเปนได้ยิงนะครับน้องมินมินบอกว่าแรกๆเป๋ไปมานึกว่าจะไม่รอดดูแล้วเกมเราได้ประตูเพราะลูกสวนกลับล้วนๆก็ถือว่า เป็นประตูนะครับเป็นชัยชนะแบบนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับคุณลมนะครับบอกว่ากัปตันน้องแป้งอีกหลายคนเล่นดีจัดใช่ครับต้องชื่นชม คุณสุพจน์นะฮะอันนี้เป็นข้อความจากแฟนอิปสวิชนะครับบอกว่าแฟนทีมอิปสวิชติดตามเชียร์มาตลอด 45 ปีหัวคลิปบุกตบเข้าใจอารมณ์คุณแอดมินกับแมตช์ที่ทีมเชียร์บุกไปเยือนสเปอร์คงเครื่องทีมเชียร์ไม่หายทำให้รู้ว่าแฟนบอลรุ่นใหม่จิตใจไม่กว้างผมไม่เกลียดทีมคู่แข่งของทีมเชียร์ทุกทีมยินดีกับแฟนไก่เดือทองทุกท่านในแมตช์นี้และแมตช์ที่ทีมเชียร์ไปเยือนสเปอร์ดีกว่าทีมเชียร์ในแมตช์นั้นทีมเชียร์ไม่สมควรจะเก็บผลดีออกมาครับ อันนี้ผมเคลียร์ข้อความนี้ก่อน คือขอบคุณนะฮะที่ ได้ติชมในเรื่องของ หัวข้อคลิปเข้ามานะครับเพื่อความสบายใจผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนปกคลิปนะครับที่ใช้คำว่าบุกตบอิปสวิชเนี่ยนะฮะก็จะเปลี่ยนนะครับข้อความนี้ถ้าหากว่าทำให้ไม่สบายใจส่วนที่บอกว่า กองเชียร์รุ่นใหม่ไม่ใจกว้างถ้าหมายถึงผมนะ คงไม่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าผมให้เกียรติทุกทีมด้วยเหมือนกันกับการที่เจอกับสเปอร์นะครับแล้วผมก็ไม่เคยด้อยค่าทีมอิปสวิชเลยแต่ว่าในการจั่วหัวในปกคลิปแบบนั้นเนี่ยก็ ถ้ามองแล้วว่าไม่น่ารักเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเปลี่ยนคำให้นะฮะ แล้วก็คุณดีทิสนะครับบอกว่าตอนฟอเรสต์ผมชอบจอห์นสันเพราะการเข้าชาร์จกับวิ่งกระชากแต่ยุคนะเพิ่งเห็นนัดนี้ที่ซอนกระชากเพราะทุกทีเห็นบิวขึ้นช้าๆอ่ะก็ นานๆจะได้เห็นนะครับในจังหวะลากตะลุยของซอนนึงมินนะครับในช่วงหลังนี้ก็ไม่ค่อยมีมากนัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอได้กระชากแล้วมันเป็นผลทุกทีนะ ได้ผลลัพธ์ทุกทีอ่ะนะครับก็อยากให้น้าแกได้กระชากแบบนี้ไปนะครับแต่ว่าอายุอานามก็เยอะขึ้นอย่างที่บอกนะครับคือก็มีข่าวว่าเราจะปล่อยตัวไปแต่ถ้าสมมติว่าอยู่ต่อเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับตำแหน่งให้แกใช้พลังงานลดลงอาจจะเอามาอยู่ข้างในไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ว่ากันไปนะฮะอ่ะก็เนี่ยครับพรีวิวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกครับที่สเปอร์จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ง่ายแต่ว่าก็วัดได้หักใจถึงนะครับอ่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็อย่าลืมครับเสื้อยืดเปล่านะครับขอบคุณมากๆทุกๆออเดอร์นะครับขอบคุณครับใครสั่งเข้ามาก็ขอให้ใส่เท่ใส่ขอให้รวยกันทุกคนนะครับ นะแล้วก็กางเกง Blue Night ด้วยนะครับกางเกงขา3ส่วนของสุภาพบุรุษนะครับใส่เท่ในทุกโอกาสนะครับกับช่วงของเวลาหน้าร้อนแบบนี้เอาไปใส่กันเลยนะครับเริ่มต้นที่100 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับราคาสบายกระเป๋าแบบนี้มีแนะนำทางช่องทางของ OFFSIDE นะครับผมปักลิงก์เอาไว้ข้างล่างนี้กดสั่งเฉพาะในลิงก์ที่ให้ไว้เท่านั้นเองนะครับแล้วก็จ่ายเงินปลายทางได้ด้วยรอรับของที่บ้านได้เลยใครที่สั่งมาแล้วก็รอรับของสบายๆที่บ้านได้เลยนะครับมีจ่ายปลายทางด้วยขอบคุณมากๆฮะที่ร่วมพูดคุยกันนะครับแล้วก็สั่งซื้อสินค้าเข้ามาเป็นการอุดหนุนนะครับผ่านทางลิงก์ Shopee ที่ผมปักเอาไว้ให้ขอบคุณมากๆแล้วกลับมาเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ